Motherfucker, we rollin'. Ah, motherfucker, we rollin' with some light-skinned girls and some Kelly Rowlands. In this white man world, we the ones chosen. This is way too much, I need a moment. Now this would be a beautiful death. Jumping out the window, letting everything go, letting everything go. Mm, this would be a
โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่ผม Lazy Gamer นะครับ เกมที่คุณรับชมนี้คือเกม Saints Row The Third นั่นเอง ฮ่าฮ่า ก็เป็นไงล่ะ ผมแต่งตัวเหมือน เอ่อ Agent สิบเจ็ด จากเกม Hitman นั่นเอง ก็ใช้ได้อยู่นะ โอเค งั้นเราก็ไปกันเลยดีกว่า ทางสว่างอะเนี่ย อ่ะฮะ ดี เป็นเชี่ยเนี่ย อยู่ดีก็เต้นเฉยเบย เอ้ย ขอทาง เอ้า เฮ้ย นี่อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ เป็นโจรใช่ไหม เป็นโจรใช่ไหมฮะ ฮะ ไม่รู้ว่า กูต่อยมั่ว เฮ้ย มึงเห็น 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 ฮะ มึงเห็นเหรอ เอาไป ฮะ ตามครับ ตาม เฮ้ย อ้าว ฮะ โอเค เฮ้ย เมื่อกี้ ผีหลอก อ้า ผีหลอก ผีหลอก หลบไป หลบไป หลบไปครับ ขอทางหน่อย นะ ขอทางหน่อย เฮ้ย เอ้า ฮะ มีแอคด้วย อะไรวะ อ่ะฮะ มึงถ่ายวิดีโอทำไมวะ อ้าว ชิบหายแล้วครับ หลีกเลี่ยงการปะทะ หลีกเลี่ยงการปะทะ เฮ้ย หลีกเลี่ยงการปะทะ เยสนี่มัน เอเจสิบเจ็ดหรือลิงวะเนี่ย ไอ้ยะ ตำรวจเหรอได้ได้ได้ ขอมาก็จัดไป เนี่ยเอาดิเอาดิ เอาไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกแล้วกระทืบซ้ำ นี่ ฮะ เฮ้ยช่องเก้า นี่ไงของต่างประเทศอะจัดแม่งเบย อ้ว ก็ใช้ได้อยู่นะ ปังปังปัง เจ เอือกันละไป เอือ เอือไม่ต้องคานครับ ยูโรจอนะ อ่ะฮะ เฮ้ยตำรวจ โอ้ยเชี่ยเถาเสาเถาทุย เสาทับ เฮ้ยลบแบบดิจิตอล เอาไปเอาไป แม่งเสียงดังว่ะ แม่งเสียงดังเฮ้ย นี่อ่ะโอ้โหคนไทยบินได้ <laughs> คนไทยบินได้ เย้ ไม่รู้ซะแล้วว่าใครเป็นใครอ่ะ เฮ้ยตำรวจตำรวจ จัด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 เยสแม่งหลับกลางอากาศตั้งแต่สองวันแรกแล้ว เฮ้ย อ้ายกล้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยอะ เอาเอาไปเอ้า อะไรวะ เยก็ใช้ได้อยู่นะ โอเค ไป เฮ้ยโดด เอือ เฮ้ยสไนป์เอ้ยไม่ใช่ฮอเฮ้ยนี่โอ้โหเอเจสิบเจ็ดแม่งไม่ใช่แค่เรื่องต่อต่อยเตะนะครับผมเรื่องต่อสู้ นี่เป็นไงปีนป่ายสุดยอดปะล่ะ ปีนป่ายสุดยอดเอ้าไอ้เหี้ยแม่งไม่ถึงวะ โอเค นี่อย่างกับนินจา เฮ้ยย่าอ้าว <laughs> เออโอ้ยร้อนแรงร้อนแรง เนี่ย ก็ใช้ได้อยู่นะ ฟันแม่งฟันแม่งฟันแม่ง เฮ้ยทำเพื่อนกูเหรอ ทำเพื่อนกูเหรอฮะทำเพื่อนกูเหรอทำเพื่อนกูเหรอฮะทำเพื่อนกูเหรอ ทำเพื่อนกูเหรอ ไม่ต้อง เออเออ ทำไมอ่ะมึงทำไมอ่ะ เฮ้ย เนี่ยโอ้โหตัวจริงยิ่งกว่าละคร เฮ้ยซิลเวอร์วอลเลอร์นี่อ่ะเนี่ยเนี่ย ไอ้ควายเอ้ย ทำไมอ่ะนี่นี่อ้าวไอ้เหี้ย อยู่ข้างหลังกูตั้งแต่เมื่อไหร่ ซิลเวอร์บัลเลอร์คู่ใจอ่ะ ไม่ไหวก็หอละ ไม่ไหวละผมไม่ไหวละ มันยังไงวะ โอ้โหกะ เออเออเออ มึงไม่จบใช่ไหมเอา ยีกูเหรอ เออ ก็ลงมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เฮ้ย มึงยังไงมึงยังไงวะ เออ ขาสั่นไข่สั่น เฮ้ย วิ่งแบบดิจิตอล เอาไป เนี่ยเนี่ยเนี่ย ฮ่าฮ่า มึงยังไงยังไงของมึงวะ เฮ้ยเอาไป เอาไป yeah เอื้อ เฮ้ย เอาไป <laughs> โอ้ยสะใจจุงเบย เอื้อ มันแรงจริงๆเลยอ่ะ เฮ้ย นี่มูฟเมนต์หลบแบบดิจิตอล ปาหรอเก็บกระสุน เฮ้ยใคร แม่งเฮ้ยโอ้โห เอาไป เอาไปเออ เฮ้ยใครแม่งสนวะ มึงเจอกูแน่ครับ มึงเจอกูแน่ มึงเจอมึงเจอแน่มึงเจอ เออ ก็ใช้ได้อยู่นะ เอา ไข่แม่งซนจังวะ เอาไปเอาไปเอาไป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  เออ ก็ใช้ได้อยู่นะ มาดิมาดิ มาดิ เอา ใครยิง กวนตีนใช่ไหม เอา พวกมึงยังไงวะ เออร้อนแรงร้อนร้อนแรง เออ ไอ้เหี้ย เฮ้ยโดด อะไรอุ้ยไอ้เหี้ยมึงมึง เออ โอเคก็ไปต่อคราวหน้าสวัสดีครับ